สวัสดีครับพบกับผมเหมรถสวยเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้นะครับผมมี Mitsubishi Pajero เข้าใหม่มาให้ชมหนึ่งคันนะครับเป็นรถบ้านที่สภาพบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาชมรถกันเลยครับมา นี่นะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ Mitsubishi Pajero นะครับ Sport นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ จี ที นะครับเป็นรถขับเคลื่อน สองล้อนะครับ หน้าตาของเขานะครับนะบอกได้เลยว่าสภาพนี่สวยกริบมากๆเลยนะครับไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะครับ สปอตไลท์นะครับหรือว่าเรียกว่าไฟตัดหมอกก็ได้นะครับนะโลโก้ของเขากระจังหน้ารังผึ้งอย่างนี้เลยนะครับนะสภาพรถนี่บอกเลยว่าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับใครที่ชอบ Mitsubishi Pajero นะครับนะหารถเจ็ดที่นั่งราคาเบาๆนะครับสามารถสอบถามหรือโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานนะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด นะครับตัวนี้นะครับนะ อ่านี่ครับกระจกหูช้างของเขานะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับสีรอบคันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีตำหนิจริงๆครับคันนี้นะครับเป็นรถที่สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ให้ดูภายในครับตัวอ่า ตัวนี้นะครับน่าจะได้ประตูเป็นประตูนะครับประตู keyless สองฝั่งเลยนะครับออปชั่นเขาให้มาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับตัวนี้นะครับนะมาพร้อมกับเบาะหนังเดิมๆโรงงานนะครับนะสภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเบาะหนังใหญ่ๆนุ่มๆอย่างนี้เลยนะครับไม่ขาดไม่ยุบไม่ย้วยเลยนะครับนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับอ่ะเรามาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังของเขานะครับนะให้มาแบบนี้เลยนะครับนะสภาพสวยและสมบูรณ์มากนะครับเจ้าของเดิมนี่บอกได้เลยว่าใช้งานคันนี้นะครับอย่างทนุและก็ถนอมมากนะครับเป็นรถที่สภาพสวยๆเดิมๆน่าใช้มากคันนี้นะครับนะด้านบนนะครับนะมาพร้อมกับจอเพดานนะครับนะสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับนะจอไม่ใหญ่เหมือนรุ่นก่อนนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับจะเป็นไฟ เพดานนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้นะ นี่ครับในตัวของด้านหลังครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ กับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับนะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังสี่จุดเลยทีเดียวนะครับ กล้องมองหลังมาพร้อมนะครับนะยางอะไหล่มาครบนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูตัว เปิดฝากระโปรงหลังมาแล้วเป็นไงบ้างคันนี้นะครับ อ่าเปิดออกมาแล้วนี่นะครับตัวนี้นะครับนะฝากระโปรงหลังของเขาจะเป็นระบบแมนนวลนะครับไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับนะ อ่านี่นะครับ ให้ดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนะเป็นรถที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนแน่นอนรับประกันนะครับแล้วก็ดูตะเข็บสปอร์ตเป็นอาร์คด้านข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับเห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในตัวของด้านหน้าฝั่งคนขับครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับครับคันนี้นะครับนะมา นี่เลยนะครับเปิดออกมาแล้วนะครับนะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับปุ่ม Engine Start นี่นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนะตัวนี้นะครับนะพวงมาลัยของเขาได้เป็นพวงมาลัย multifunction อย่างนี้เลยครับ พุช Adaptive Cruise Control มาพร้อมนะครับนะปุ่มควบคุมเสียงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธโทรออก โทรเข้ารับสายได้เลยนะครับเลขไมล์นะครับวิ่งมาแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย กิโลเมตรท่านเองนะครับไมล์แท้แน่นอนรับประกันครับแล้วก็ด้านหน้าของเขานะครับมาพร้อมกับ Navigator นำทางนะครับนะ ออปชั่นมาเต็มแอร์เป็นระบบออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับนะ รถเป็นรถที่สภาพสวยแล้วก็น่าใช้มากๆครับสำหรับคันนี้นะครับนะ นี่นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับนะรีบโทรหรือทักเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ด้านล่างเลยเลยนะครับมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูในตัวของด้านหน้าห้องเครื่องครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มา อ่านี่นะครับด้านหน้าห้องเครื่องนะครับหลังจากที่เปิดฝากระโปรงออกมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆชัดๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่านี่เลยครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับนะสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ คานหน้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับนะ ห้องเครื่องใสๆแห้งๆเงาๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยมากครับคันนี้นะครับน่าใช้แล้วก็ ราคาดีนะครับไม่แรงนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้มากคันนี้นะครับบอกเลยนะ โอเคครับสำหรับลูกค้าหรือพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ไว้ใช้งานครับสามารถโทรหรือทักเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ รับประกันว่าได้รถสวยไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้นะครับนะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับหรือถ้าใครอยากจะซื้อสดก็สามารถทักหรือโทรมาได้เช่นกันนะครับ รับประกันได้เลยว่าคุณจะได้รถสวยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับนะโอเคนะครับใครสนใจรีบทักมานะครับนะแล้วพบกันครับผม สวัสดีครับ